สวัสดีค่ะ มาตามสัญญาเลขรัฐบาลมาแล้วนะคะงวดนี้นะคะ ออกมาให้ท่านรับชม2ชุดรวดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดแรกนะคะ มาตามสัญญานะคะ ให้มา936นะคะ นี่คือ936นะคะ นี่คือชุดแรกนะคะ ท่านอาจจะจับชุดเป็น93 36หรือ96ก็ได้นะคะ ส่วน3ตัวจะเป็น936 369หรือ693ก็ได้นะคะ นี่คือชุดแรกของมาตามสัญญานะคะ เลขกระแสแรงนะคะ ส่วนชุดที่2นะคะ มาตามสัญญา1สิงหาชุดที่2นะคะก็คือ607นะคะ นี่คือชุดที่2นะคะ607นะคะ บางท่านอาจจะจับเป็นชุด2ตัว3ตัวได้60 07หรือ67นะคะ ส่วน3ตัวจะเป็น607 076หรือ760ก็ได้นะคะ นี่คือเลขมาตามสัญญานะคะ ซึ่งงวดนี้เราเห็น2ชุดนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือมาตามสัญญาเลขรัฐบาลนะคะ สวัสดีค่ะ